ร่างของนางวันทองเคยถูกฝังที่นี่เมื่อสามร้อยกว่าปีที่แล้ว สถานที่ที่สวยงามแห่งนี้แฝงด้วยเรื่องราวตำนานมากมาย และยังเป็นมรดกของประเทศไทย เพราะสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา และวัดตะไกรแห่งนี้ยังมีตำนานเรื่องเล่าจากวรรณคดีขุนช้างขุนแผน ว่าวรรณคดีเรื่องนี้มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงเมื่อสามร้อยกว่าปีที่แล้ว และเชื่อกันว่าที่วัดตะไกรแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ฝังร่างของนางวันทอง ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเล่าถึงการประหารและฝังร่างของนางวันทองที่นี่ จึงมีผู้จดจำเล่าสืบต่อกันมา เนื่องจากเรื่องราวขุนช้างขุนแผนมีปรากฏในหนังสือคำให้การกรุงเก่า นอกจากนั้นในอดีตยังมีเรื่องเล่าว่า หลังจากที่นางวันทองถูกประหารและฝังร่างไว้ที่นี่ ดวงวิญญาณของนางไม่ได้จากไปไหน ทำให้ชาวบ้านแถวนี้ต้องเจอกับเรื่องราวแปลกประหลาดหลายครั้ง บ้างก็ว่าได้ยินเสียงร้องโหยหวนในยามค่ำคืน บ้างก็ว่านางวันทองกลายเป็นเปรตออกมาหลอกหลอนชาวบ้านในแต่ละคืน จนสุดท้ายชาวบ้านจึงขุดร่างของนางวันทองขึ้นมาเผา เพื่อให้ดวงวิญญาณของนางจากไปอย่างสงบ ถึงแม้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะไม่มีหลักฐานทางโบราณคดี แต่ก็มีการกล่าวถึงในหนังสือประชุมพงศาวดารและคำให้การกรุงเก่า และเป็นความเชื่อพื้นบ้านของคนที่นี่ ท่านที่อยากมาสัมผัสสถานที่แห่งนี้ พวกเราขอแนะนำว่าสถานที่แห่งนี้มีมนต์ขลัง ไม่ควรพูดจาลบหลู่สิ่งใด เพราะไม่งั้นท่านอาจจะเจอสิ่งลี้ลับในวัดร้างแห่งนี้ก็ได้ และใครที่พบเจอเรื่องลี้ลับจากสถานที่แห่งนี้ ช่วยคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวของท่าน เพื่อเป็นวิทยาทานแก่พวกเราเกิดโจโลเลิกด้วย และใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ